ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะทุกคนวันนี้นะแนนก็ต้องขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนสื่อกลางนะคะ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ ว่าท่านต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับทุกคนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้พิสูจน์อะไรด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็อย่าเลียนแบบนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเพียงแค่เรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเจตนาที่แท้จริง ในการที่แนนเลือกที่จะทำคลิปนี้นะคะทำไปเพื่อให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มีอยู่ นะ แล้วมันก็จะเป็นไปในรูปแบบ ยังไงนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ทุกคนจะเข้าใจแล้วก็อยู่ที่ทุกคนจะเอาไปใช้กันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะไพ่ที่ได้นะคะมี Knight of Swords Reverse นะคะ King of Wands นะคะ แล้วก็ Five of Wands โอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกทุกคนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ในชีวิตของคุณน่ะ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของสิ่งใด ๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้ว แต่ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันแค่ไหน หรือว่าไม่ว่าอะไรที่แบบเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ได้อะ มันยังแย่ได้อีกค่ะ แล้วมันยังแย่ได้มากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ มันยังไม่ได้ถูก มองเห็นหรือว่ามันไม่ได้ถูกได้รับการยอมรับ ด้วยหัวใจจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะมองว่าจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่แย่แล้ว จุดนี้เป็นจุดที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นแล้ว มันยังมีอีกนะคะ มันยังเป็นไปต่อได้อีก เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะจินตนาการได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นั้นนะคะ เป็นเพียงแค่มายาจิตเท่านั้น และเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะ ยึดติดกับสิ่งชั่วคราวหรือมายาจิตนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณทุกข์ค่ะ แล้วสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ มันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ เพื่อที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะ เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะสมควรหรือไม่สมควรก็แล้วแต่ บนโลกใบนี้นะคะ ยังมีอะไรเยอะที่ยังไม่ได้รับการเรียนรู้และยังไม่ได้รับการเปิดเผยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นั้นน่ะ มันเป็นเพียงแค่ 3%เท่านั้นนะคะ ที่ถูกเปิดเผยออกมานะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันยังมีอะไรอีกเยอะ ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำหรือที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่คุณคิดว่า มันไม่ใช่หรอกมันไม่จริงหรอก อย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอทั้งอาชีพ การงานชีวิตคนชีวิตมนุษย์สรรพสิ่งสรรพสัตว์ดวงจิตดวงวิญญาณทุกอย่างมีสองด้านเสมอมีทั้งด้านขาวแล้วก็ด้านดำ อยู่ที่ว่าใครจะใช้ด้านไหนแล้วอยู่ที่ว่าใครจะเลือกทำอะไรแล้วทุกๆวงการนะคะมันมีด้าน dark เสมอ มีด้านสว่างก็มีด้าน dark นะคะทุกวงการทุกอาชีพเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณน่ะ บางครั้งบางทีอะค่ะเรื่อง dark ของวงการเบื้องหลังอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ว่าใครจะอยู่ในจุดไหนอยู่ที่ว่าใครจะใช้อะไรนะคะคุณบางคนนะคะรู้แต่ก็ไม่ได้นำออกมาใช้คุณบางคนนะคะนำมาใช้ทั้งที่คุณยังไม่รู้คุณบางคนรู้อยู่แล้วนะคะคุณถึงดึงออกมาใช้ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่ว่าจะด้านดีหรือด้านไม่ดีทุกอย่างเป็นดาบสองคมค่ะ ดาบสองคมในที่นี้มันก็หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสามารถเป็นได้ทั้ง ยารักษาชีวิต และสามารถเป็นได้ทั้งยาฆ่าชีวิตเช่นกัน นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะเตือนนะคะว่าไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมีเวลาของมัน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะที่ ทุกอย่างทำงาน ทุกคนทำงาน นะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไม่ว่าจะถูกปิดเป็นความลับแค่ไหนก็จะถูกเปิดออกมาค่ะแต่ถึงเวลาเท่านั้น เมื่อถึงเวลาเท่านั้นเมื่อทุกอย่างทำงานเท่านั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีสองด้านเสมอและแน่นอนค่ะ ว่า สิ่งที่ support อ่ะก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณก็มีทั้งจิตวิญญาณที่ดีแล้วก็จิตวิญญาณที่ไม่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะเลือกทำอะไรเลือกใช้อะไรนะคะก็อยู่ที่ว่าจิตใจของคุณน่ะ ต้องการสิ่งไหน และมีเจตนาใดกับใคร นะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าใช้ได้นะแต่คุณก็จะต้องรับผลที่ตามมาให้ได้เช่นกัน ยิ่งผลที่ตามมามันกระทบกับคนมากเท่าไหร่นะคะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องใช้สมองเยอะๆจำเป็นที่คุณจะต้องใช้หัวใจเยอะๆนะคะคุณบางคนใช้สมองมากกว่าหัวใจ มันก็ไม่ผิดมันก็ไม่แปลกแต่คุณก็อย่าลืมนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นั้นน่ะ อะไรก็ได้ นะคะอะไรก็ได้ไม่มีอยู่จริง มันถูกวางมาในระบบของมันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณอาจจำเป็นที่ทำแล้วก็ต้องเรียนรู้ผล ที่จะตามมา ไม่ว่าในรูปแบบใดก็ตาม ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ การเร่งรีบมากเกินไปนะคะ มันจะทำให้สิ่งต่างๆ มันยังไม่ตกผลึก เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่ตกผลึก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหน้าที่การเงินการงานเนี่ย มันก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่เดิมๆเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็รู้ใช่ไหมคะว่าสิ่งเดิมๆในชีวิตของคุณมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขนาดนั้น แต่นั่นแหละค่ะ มันเกิดจากการที่คุณไม่ตกผลึก เกิดจากการที่คุณไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ มันสมควรและยุติธรรมเสมอ คุณดูไพ่ใบกลางนะคะ King of Wands นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ตัวเองเสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันมี balance ของมัน นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหน เชื้อชาติไหน ไม่นับถือศาสนา ไม่เชื่อศาสนาเพศอะไรนะคะ กฎแห่งกรรมก็ทำหน้าที่โดยที่ไม่แคร์อะไรคุณเลย เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ของกฎแห่งกรรมเขาก็ทำหน้าที่ของเขา หน้าที่ของคุณก็ทำหน้าที่ของคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปก้าวก่าย หรือว่าที่คุณไปล่วงเกิน หน้าที่ของผู้อื่น หรือหน้าที่ของสิ่งอื่นนะคะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องได้รับบทเรียนแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้น ในเวลาที่เหมาะสมและสมควรเสมอนะคะ คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าเราหมายถึงอะไรนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ พูดมาแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณรู้แก่ใจอยู่แล้วว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ถ้ามันทำลายผู้อื่นหรือทำลายชีวิตคนนะคะ คุณก็จำเป็นที่คุณจะได้รับ ถึงแม้ว่าคุณจะยืนอยู่ในจุดที่คุณมองไม่เห็นว่าคุณจะได้รับมันยังไง นะคะ วันหนึ่งอะค่ะ คุณก็จะได้รับมัน และมันเหมาะสมแน่นอนนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ว่าบนโลกใบนี้นะคะ มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณยังไม่รู้นะ นรกบนดินก็มีค่ะ นรกในนรกก็มี คนที่ต้องชดใช้ก็ชดใช้สองที่นะคะ ชดใช้ทั้งบนโลกมนุษย์ แล้วก็ชดใช้ทั้งในนรกด้วยเช่นกัน นะ ถ้าเกิดว่า ส่วนใดส่วนหนึ่งหรือส่วนใดส่วนนั้นทำก็ต้องไปชดใช้ในส่วนใดส่วนนั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าร่างกายทำร่างกายก็ต้องชดใช้บนโลกมนุษย์ แต่ถ้าเกิดว่าจิตวิญญาณทำร่วมกับร่างกาย จิตวิญญาณก็ต้องชดใช้ในโลกของจิตวิญญาณเช่นกัน นะคะ มันหลีกหนีกันไม่ได้ หลีกหนีกันไม่พ้นนะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากจะบอกแล้วก็ต้องการอยากจะเตือนคุณที่เข้ามาฟังนะคะสำหรับวันนี้นั้นก็ขอขอบคุณทุกคนและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย